เนาะไวนะ
ที่หนึ่งเขาได้สามห้องพู้นเดะ
อ๋อที่หนึ่งเลยบ่ล่ะ
โดย
ปาโธ่เก่ง
ลีได้
อืม
เด้นี่
ล่ะเอ้ยเก่งเลยได้ล่ะเอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ห้องปสองอยู่บ้านหญ้า พอดีนายครูบ้านหญ้าเว้าว่าเสังขึ้นห้อง
เก่งเก่งเลยได้ห่ะ
ป ห้า เลยว่ะ
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเยี่ยมมาหาพาวาทาเพิ่นมาหาทางเอื้อยเพ็ญหรือว่าน้องปูปลาหน้าน้ำเฮา <laughs> โดยสบายดีอีหล่าบักหล่าโอ้นั่งคักแท้บาทนี่เออเออก็นั่งเด้อบาทนี่โอ้ยไมค์ก็มีปัญหาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไมค์บ่ได้เว้าดังๆเด้อ <laughs> โอ้
ไปใช้บ่แม่นบ้าน
มารอบสองมาหาทางน้องปูปลาเพิ่นทางบ่าวถาเพิ่นก็สัมภาษณ์ทางอ่าเอื้อยเพ็ญเพิ่นอยู่เนาะกินข้าวแล้วล่ะ
บ่ตลาดโลก
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
มีบ่ที่แบบ
อืมได้หยังกินข้าวมื้อนี้
มันแห้งลำบากเดี๋ยวนี้ยังค่ะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วโอ้เป็นตาแซ่บแท้
ไปเรื่อยๆไปแล้วแถวแรกก็ได้เนาะ
มักถั่วมาแต่ซิเดอ
ซื้ออยู่ตลาดนัด
อันนี้ยังไทยด้วยเนาะ
อืมมีตลาดนัดบ่ใกล้โรงเรียนฮะ
เนาะ
โดย
อืมซื้อเอา
โอเค
อ่ามาทางใดพร้อมหั่นน่ะ
ป่าเปิดก่อนมานี่
ฮะ
โดย
จะมาทางใดพร้อมหั่นน่ะ
โดย
อ่อนนะ
แม่น
เลิกก่อนเลย
โอ้มาแต่ไสซิดอก
อืม
มีแต่ครับ
สำบายดีเด้อด่าเด้
โอ
กินบ่
้
ออะไรกับน้องหละเนาะ
โดย
มาสากแบด
โดย
อ๋อสากแบด
อันลูกหละนี่เนาะน้องปูปลาน้องวาสนา
ปิดหน้ามาลูกปิดหน้ามาเอ
นั่งดีๆลูกหละ
ออ่าลมแท้นี่บ่ไทย
เป็นหายได้อยู่ทางนี้มันนอกบ่ล่ะ
<laughs>
บ่เห็นหน้าเด้
อืมอ่าเตอ
เนาะทางบ่ทาก็โอ้มาเฮ็ดเป็นครั้งแรกเลย
จำมือได้บ่นี่หึ
จำได้
ชื่อหยัง
ซื้อหมุก
อ่า
อ่าอันนี้เด้
<laughs> อ้ายเด้อจ้ะ
จักอยู่บ่
บ่รู้
บ่มี
อืมโดย
<laughs> เจ้าบ่เคยมาแสดงว่าเจ้าคนแปลกหน้า
บอกชื่อเพิ่นอยู่สมุก
อืม อ่า
ทางบ่ ชื่อบ่าวทาเด้อ
โดย
บ่ถามไอ้มุกเด้ออื
โดย
บ่าวทาเอ้ยเอ้ยมุกเนาะโดย
ม เด้ออ่าเจ้าเป็นได้จะเห็นน้องเพิ่นครั้งแรก
น้องเพิ่นเป็นแต่แพงสมุกเอ้ยน่ารักเนาะ
ห่านก็จะ
หรือว่า
จังว่าคือข่อยโลดเขาว่าอยู่
แม่นๆเพราะว่าอ๋อเนาะเพราะจากเราเห็นแต่ในคลิปเนาะ
อืมเป็นตาแพง
ทางน้องเป็นคนที่แบบเป็นตาแพงเนาะ
แม่น
คนที่รู้จักความนะสมุก
แม่นอืม
กินข้าวกินน้ำนำบ่น้อง
บ่ได้ไปทะ <laughs>
กินแล้ว
กินแล้ว
อืม
โดย
กินกับหยังมื้อนี้
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
โดย
ไผตำ
แม่
โอ
แม่อืมเนี่ย้ว่าเจ้าตำเอง
บ่ ตำบ่เป็น
ตำบ่เป็น
อืมตำบ่เป็น
ฝึกฝึกเฮ็ดกินอยู่ไว้ล่ะเฮ็ด
มันเค็ม
มันเค็มเออจะไปใส่เกลือเนาะ
เจ้าก็จะใส่เกลือหลายเด้อเนาะ
เออเออสิบอกว่าเวลาเฮ็ดกินน่ะอ่าเฮ็ดหยังก็ตามบ่พาวใส่เกลือเด้อคันใส่ปลาแดกเด้อบ่ต้องใส่เกลือ
โดย โดย
ถ้าเรามาซีมเบิ่งก่อนคันว่ามันมันจางแล้วเราจั่งเอาเกลือใส่ใส่ก็เราใส่เทื่อละน้อยใส่หลายกินบ่เป็น
โดย
บ่ได้เลยได้ล่ะฝึกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่บ่ลูก
เฮ็ดอยู่
อืมเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อืม
นำลุงเหิมแหละ
อืมเฮ็ดอิหยังหั้นน่ะ
โดย
หั่นผักแล้วก็หาตองหันตองล้างผักล้างหยังนำลุง
หลังพักน้ำเพื่อนละบวงละนะ
โอ
เหิม
โดยโดย้ จักปีแล้วเนาะ
สิบสาม
สิบสามปี
โดย
อืม
อืมห่างกันสิบสามปี
โดย
บ่ได้เข้าโรงบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่อีหล่ะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
อืม
ออกตั้งแต่ปหยังนะ
ปห้า
ปห้าอ
อืมื
มถ้าไปเรียนต่อนี่ฮอดมหยังอีหล่ะ
ก็ ปห้าคือเก่ายังบ่ได้เสังนี่
โอ
อืม้ถ้าเสังแต่ก่อนนี่มหนึ่งมสองนี่เนาะ
ฮอดบ่มสองล่ะคันคือเจ้าเซ็งไปต่อเลยหั้นน่ะ
โดย โดย ฮอด
ฮอดแม่นบ่
โดย
โอ
ผู้นี้ได้ยังเข้าอยู่บ่ล่ะฮะ
้
ปีหน้า ปีหน้าเพิ่นว่าสิเข้าอีแม่ว่ะ
โอ
เข้าอยู่ปหยังปีหน้า
้
ปสอง
ปสองเออจักปีได้ลูกเจ้าน่ะอื
อืม โดย
มสิบปีเอ้ยสิบสามเนาะลื่นกันสามปี
อืม อืมทางน้องเพิ่นนี่ใหญ่มานี่งามเด้เนาะสมุกเนาะพอตาเบิ่งเนาะ
โดย
เจ้าถามเพิ่นดูเจ้าว่าสายหยังน่ะ
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น
ฮะ
คนลาวได้ล่ะ
ฮะอีหล่าคนคนอยู่ไสลูก
แมวแมวได้ล่ะ เสื้อ
อืม
พอ
ใช้หญ้าทั้งแมวได้ล่ะ
พ่อเป็นแมว
หั้นเด้
พ่อเป็นแมว
โดยโดยล่ะ
อื
อืม
ม
บ่แม่นคนลาวได้
โดยโดยซึพ่อเป็นแมวแม่เป็นคนลาว
อืม
โดยบ่เออแต่เอื้อยนี่เป็นคนลาวพ่อเป็น
โดย
นะ
คนแมว
โอ้กะกะบ่ซั่นสมุกคนแมวก็คือกันกับคนลาวเรานี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ
โดยบ่
คือกัน
โดย
ได้เขา
ค่ะแต่ว่าแบบอันแบบ
เขาจะบ่คือกันได้
สายเพิ่นน่ะแบบว่าเราแบบ
อืม
เราได้เสื้อได้แนวเพิ่นก็งามหั้นนะว่าถ้าจะเห็นบ่น้องเพิ่นน่ะมื้อนี้บ่จำเป็นต้องไปเสริมปากเห็นบ่ปาก
โดยโดย
โดยโดยเออเพิ่นงามก็งาม
น่ะ ปากกระจับเลย
ปากกระจับหลังหมู่เนาะ
โดย
หลังโลกเนาะ
<laughs> ฮ่ายิ้มก็เป็นตาแพง
ใหญ่มานี่ล่ะเป็นดาราได้เด้นี่
อา <laughs> อืม
<laughs> เนาะโดย ข้อยว่าแบบอยากคล้ายๆคือแบบ
คือไผ
พี่น้องฝั่งไทยเราเด้น้องเพิ่นเพิ่นใหญ่
อืม
คือคนไทยบ่
มานี่ แม่นคืออยากเจ้าเบิ่งสมุกเนาะ
เออ แม่นยิ้มก็เป็นตาแพงเห็นบ่คันเอื้อยมาบ่เดียวอั่นเอื้อยยังติดใจเลย
อืม แม่นๆ โดย
โดยเอื้อยก็
ไอ้ถามมามื้อนี้ก็ยังว่าเจ้างามอีกค่ะ
ห่วงโลกกันน่าจะได้ลูกใหม่ก็
แม่นโดย
งามมาแหละคือเอื้อยแหละ
อืม
อืม
โดยโดย
เออจะคือเอื้อยเด้อ
<laughs>
อืม
ตาเบิ่งเด้อ
เออ
โดยโดยเนาะมีแต่ให้
ก็งามคือกันนั่นแหละ
เลย
รู้จักความเด้ออีหล่าเด้อ
อืม
โดย
ให้รู้จักแบบสละเนาะสมุก
แม่นนึ่งข้าวเป็นอยู่บ่อีหล่ะ
เป็นล่ะ
เป็น
อื
เป็น
แล้ว
ม
ซอยซอยเวียกเรือนแม่นี่เฮ็ดหยังในลูกได้
ล้างถ้วยนึ่งข้าว
อืมสองอย่างนี่บ
เป็นข้าวเนาะ
่
โดย
โดย
อืมก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะบักหล่าได้ลูกเป็นบ่นึ่งข้าวนะฮะบ่เป็น
แม่นๆ บ่เป็น เพราะน้องเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
บ่เพิ่น
โดย
แม่
บ่เป็นเพิ่นก็ตัดพื้นตะลัวใส่แม่เรื่อยๆก็เป็นสะพานแขกสะขา
อืมโดยโดย้
โอ ไปหาพื้นตลอดบ่อีหล่ะ
ยังบ่ได้ไป
อ้าวแต้มบอลเขาดุดอย่างไรล่ะ
ยังบ่รู้หม้อง
อืมมีแต่ไปก็ระวังนี่ได้ผ่ามีดเนาะ
อืมเพราะว่า อัน
ยังถึกมือถึก
โดย
คือ
ตีนเด้
คืออยู่พี่น่ะเพิ่นเพิ่งจะย้ายมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ฮู้บ่อนอันนั้นปานใด
เออบุบ่ฮู้ได้ล่ะก็ประมาณคอเพิ่
แม่น
อืม
นได้แหละ
แต่อยู่ดินเก่าจะเฮ็ดหยังซั้นลูก
ๆโดย
เออเฮ็ดทานแม่นางเอื้อยนี่แหละ
ไปตัดฟืนกับอีแม่
ตัดพื้น
โดย
ตัดพื้นไว้ให้หยังเฮ็ดถ่านบ่
โดย
อาไปกับแม่นี่
โดย่แต่ก่อนนี้
ฮะ
ไปกับแม่นี้
โดย ไปกับแม่น้อง
อื
อืมโดยโดยแต่ก่อนนี่คือสิลำบากแรงเนาะอีหล่ะเนาะ
ม
โดย
หรือว่าทางน้องต้องไปกับแม่ไปหาหยังแต่ก่อนขุดเด็กบ่
บ่ มีแต่ตัดฟืนใด
ตัดพืช
ตัดพื้นเฮ็ดถ่านบ่ลูก
น้ำมัน
โดย
อื
น้ำมันบอกเอื้อยให้ค่าน้ำมัน
อื
ม
น้ำมัน
มหน่อไม้หน่อมัน
มื้อใดว่างก็ไปหาหน่อไม้
โอ
โดย
ไป้ขาย
ไปหาหน่อไม้ไปขายโอ
โดย
โดย
อื้
เก็บผักเก็บมีเนาะหักหน่อไม้หน่อตอก
ม
โดย
ไปขายบ่อีหล่ะ
โดย
อืมซื้อข้าวโลข้าวปองกินบ่
โดย
อืม
หรือว่าน้องเพิ่นก็เนาะอืมพอเดี๋ยวนี้ก็ไคแน่บ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้
โดย ขายแล้ว
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะน้ำใน
เอ้อ
โอ้ถือว่าโอเคอยู่เนาะสมุกเนาะ
แต่ก่อนจะอยู่พุ่นจะใช้น้ำหยังซั้นลูก
นำหนอง
น้ำนอง
โดย
โอ้ย
บัดนี้บ่อนอยู่บ่อนเซาได้อีหล่ะอยู่ไสพาอยู่ไส
อยู่ทางพู้นโนนนาคำทางลุ่มพู้น
อื
ดูว่าแหละแต่แม่พาไปอยู่เวลานอนนี่ไปนอนอยู่ไสจ้ะบัดนี้มี
ม
นอนอยู่ตูบ
มีตู้บ่อยู่พุ่นกะ
อยู่ตู้
มี
แล้วบ่อนที่เจ้าอยู่หั้นมีมีผู้คนอยู่อยู่บ่ลูก
นอน นอนน้ำเดียวล่ะ
บ่มีปานใด
บ่มีปานใดมีแต่ไทเจ้าบ่
โดย โดย
อืม
คนมันบ่หลาย
อืมแต่ละมื้อก็เลยอั่นไปหาหักหน่อไม้หน่อตอกบ่มาขายน่ะ
โดย
อืม
มีแต่นั่นเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
มีแต่มานี่เจ้าต้องคิดเนาะสมุกว่าใหญ่มาแล้วก็เราก็ต้องไปเนาะสมุกเนาะชีวิตเราเนาะโดยคือชีวิตแบบเราทุกข์ยากเนาะสมุกเป็นจั่งใดก็สู้ๆอีหล่ะเอ้ย
อืมสู้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นๆ
เอ้า
อืม
เอาอย่างน้อยก็ยังว่ามีดินดอนตอนหญ้าเป็นอ่าบ่อนพักพิงบ่อนพัก
แม่นบัดนี้ ไคแน่เด้บัดนี้เนาะ
พาอาศัยของตัวเองแล้วเนาะ
ดินรอนตอนหญ้าก็มีแหละเนาะยังแต่ปลูกเรือนปลูกซานเนาะ
อืม
โดย
โดย
โดยถ้ามีเรือนมีซานเป็นของเจ้าของนี่
อืม
แฮ่งสิสำบายขึ้นได้อีหล่ะเอ้ยนี่
แม่น
มีไผมีพื้นนี่โอ้ย
เออดีใจเลยล่ะเออ
อ่า
แม่นเจ้าใหญ่มานี่ก็อืมบัดนี้
อยากซื้อเป็ดซื้อไก่มาเลี้ยงแด
แล้ว มีข่าวคราวเรื่องอันเรื่องเรือนเรื่องชานมาอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นถ่ายรูปเพื่อนให้ได้นั่งก็บอกเอื้อยแด่เพิ่นให้เบิ่งว่าแบบนี้บ่ยาวแบบนี้
มีอยู่ มีอยู่ข่าวทางลุงเฮิม
โอ
บ่
อืม้ข่าวทาง
ข่าวทางลุงเฮิม
โดย
ทาง
โดย
โดย
ลุงเฮิมพู้นเนาะโดย
โอ้เพิ่นมาแจ้งว่าแนวใดลูก
โดย
เพิ่นแจ้งว่ามักบ่แบบนี้แบบนั้นหั้นนะเรือน
โอ้เรื่องเรือนโอ
โดย
อืมโดยโดย
้
แน่นอนได้ล่ะ
อื
อ่าก็ดีใจนำอีหล่าเอ้ย
ม
โดยโดย
เนาะ
โดย
โดย
มีแต่ให้น้องเฮ็ดความดีหรือว่าเนาะสมุกเฮ็ดแนวมันดีๆเด้ออีหล่าเอ้ยใหญ่มาแล้วก็เป็นลูกกตัญญูของพ่อแม่เนาะ
แม่น อืม
รู้จักบุญคุณพ่อแม่เนาะ
แม่น
บ่ให้แบบบ่ร่ำบ่รอยเนาะเฮ็ดแนวมันบ่ดีเนาะสมุก
โดยมื้อนี้ก็เอื้อยก็มาก็บ่มีหยังมาต้อนเนาะแต่เอื้อยสิอั่นอันนั้นเดี๋ยวเอาเงินให้น้องเพิ่นไว้ซื้อกินเนาะ
โดยโดย ผมจะย้อมมาบ่อีหล่ะ
ผมเหมาะโดยเขายอม
ย้อมอืม
ยอมแต่รถและแต่ไปใจ
ไอ้ล่ะอ่าไว้ไปซื้อปันกันกินเด
โดยขอบใจ
โ
้อ
โดย
ดย
เด้ออืมอวยพรเป็นบ่
เป็นอยู่ได้นั่น
เอาว่าลองดู
อ่ะลองอยู่อ่ะ
<laughs>
ขออาศัยหมกลำลำรวยๆเด้ออยู่ดีมีแฮงจ้า
โอ
โดยเนาะ
้ สมบัติน้อยอีดี
<laughs>
<laughs>
นะ
อืม
บักหล่าได้ลูก
บ่เป็นเนาะเพิ่นนี่
บ่เป็น เออ
อายบ่ล่ะ
เขิน
คืน
คืนดึงลงนะแม่ส่งนะคืนเนาะ
อืมอืม
<laughs>
เดี๋ยวอะไรเนี่ยล่ะ
เออปินนะพี่
อืมเดี๋ยวเบิ่งกล้องเด้อล่ะเด้อ
บัดนี้ได้
เป็นหยังคือไห้เมื่อคืนนี้บ่
รถลม
พารถล้ม
อ่าตัว
โอ้
อ้อม
เอื้อยนี่แหละ
หึ
หยอกอย่างเอื้อยนี่
เดี๋ยวกันว่าขี่ได้แม่เซี่ยวอ่ะ
เอ
เขาเลยรถตั้ม
อ <laughs>
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเวลา
รถก็เลยล่มบ่
โดย
เวลาขี่รถถีบรถหยังระวังเด้อมัวแต่หยอกกันรถเขานำจับบ่แฮงนะมีแต่นำจับซ้ำแถวนี้
ระวังได้เด้อ บ่แม่น
เบิ่งได้เนาะ
ล่มได้เขียวออกเลยจังนี่บ่แม่นบ่
รอบหนึ่งอยู่เฮือนเก่ารถลงค่อย
เขียวออกเลย
รถตีนร่อนโดย
ป๊า <laughs> อืมเขียว
คอยเด้อเบิ่งได้
อืม
เจ็บปวดยากได้ปะเอ้ย
อืม
พับขามากินในห้อง
อืม <laughs> ได้ยินแต่เสียงโอกๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแท้ๆรถล้ม
อืม อืม
โดย
อืมบัดนี้ล่ะสาวเอาเงินให้แล้วสิเอาไปซื้อหยังบัดนี้
อืมไปซื้อแนวกิน
อืม
ไปซื้อแนวกิน
โดย
โอ้มาสู่แม่กินเนาะอ
โดยื
มแม่นแน่อีหล่ะเอ้ยเนาะ
จักเงินอยู่บ่อีหล่ะใช้เงินเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
น้อยโพดเนาะ
จักเบิดแต่ว่าใบนั้นใบนี้น่ะ
จ้ะ
อืมโดยใบหยังให้สาวมุกให้
<laughs>
ห้าสิบ
อ่า
เออไอ้น้อยโพดนะข้อย <laughs> ข้อยว่ายันน้อยโพดข้อย
<laughs> เออจักเบิดซะเนาะโดย คือว่าแหล้วทางน้องเพิ่นก็เรียนฮอดปห้าเนาะ
โดย
อืมฮู้เบิด
ก็พออ่านเขียนได้อ่านออกเป็นอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
อังกฤษอังกฤษ
อืม
A B C D ฮอดอยู่บ่ Z
อ๋อ
บ่ฮอด
แหน่
ลาวบางสูตรเป็นอยู่บ่
รู้สึกได้อยู่
<laughs> อืม
ไหนเอาเอาจักว่างเอาลองเบิ่งเอา
อืม
ว่างหยังก็ว่าได้ว่างไหนเจ้าเป็นว่างสองฮอดว่างเก้าเอาว่างหนึ่งไว้
เออ
เอาบ้านเดียว
อืม
<laughs> บ้างใดก็ได้ที่จะเป็นนะลูก
ว่างไหนก็ได้ที่เจ้าเอ่อเจ้าเราเอา
ทั้งสองบ่
อืมอืม
เออลองดู
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าเจ็ดสองสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นสาว
โอ้ยังจำได้อยู่จำได้อยู่
เออหน่อยเนาะอืม
อืม
พอได้อีหล่าเอ้ยปัดสมมุติคือเจ้าใหญ่เป็นสาวเนี่ยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เพิ่นสิใช้อาวุธความรู้
โดยแม่
หรือว่าต่อสู้เนาะสมมุติเนาะเป็นอาวุธเนาะ
โดย
เลย
ที่แบบ
การเรียน
การเรียนแบบคือเจ้าไปทำงานอยู่ใหญ่มาไปอยู่ฝั่งไทยนี่
โดย
เจ้าต้องคิดไล่นั่นนั่นนี่นะอีหล่ะ
อืม
โดย
แม่นเราต้องรู้เนาะสมมุติเนาะ
แม่น
ก็ใครกลัวเราบ่เป็นจักดีนะใครกลัวเพิ่นชี้แจตัวหยังนี่ตัวกอ
อืม
<laughs> ก็ยังว่าใครเนาะ
เบิ่ง ข้อยสิถามความฝันของน้องเนาะถ้าสมมุติว่าเจ้าใหญ่มานี่
โดย
อ่าเจ้าวางแผนไว้แล้วบ่กับชีวิต
ยัง
ยังเนาะเอ
โอ้
อแล้วบัดนี้หั้นเจ้าอยากไปไทยอยู่บ่อีหล่ะ
อยากไปอยู่ ใหญ่ก่อน
ใหญ่ก่อนเนาะเป็นจั่งใดคืออยากไปไทยล่ะ
โดย ไปหาเงิน
มาให้แม่บ่
โดย
อื
ใหญ่ก่อนเนาะ
ม
โดย
แต่ว่า
เพราะว่า ทางน้องเพิ่นก็ยังหลายปีดอกสามมุกเอ้ย
แม่น
โดย
สิบสามปีบ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้
โดย
เพราะว่าสิบแปดปีจังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้อีหล่ะ
โดย โดยแม่น
แม่น
อยู่บ้านเราก็คือกันเนาะ ก็คือบ่ฮอดสิบสามบ่ฮอดสิบแปดปีแต่เพิ่นบ่เอา
โดย
เพราะว่าสิบสามปีนี้ ยังน้อยสิบหก สิบเจ็ดก็ยังน้อย
โดย
สิบแปดปีหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้นะอีหล่ะเพิ่นอยากเอา
โดย
ถ้าคืออายุยังบ่ฮอดนี่เพิ่นจับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพราะว่าใช้แรงงานเด็ก
โดย
บ่เจ้ายังหลายปียังเหลืออีกห้าปี
โดย
เดี๋ยวนี้หาก็สิบสามปีพอดีแล้วอีหล่ะเอ้ย ใหญ่เป็นสาวเนาะ
โดย
มีแต่รู้จักความเด้อ
โดย
มีแต่แบบผู้ใหญ่เพิ่นบอกแนวนั้นแนวนี้เจ้าก็จื่อเอาอีหล่ะเอ้ยแนวมันดี
โดย
ตัวใดมันบ่ดีเราก็บ่ต้องเก็บเอา
แม่น
เอาแต่เก็บแต่สิ่งมันดีๆเข้ามาเนาะสมมุติเนาะ
โดย
อือ ทางบ่าวตาอันว่าคิดว่าน้องเพิ่นใหญ่มาก็สิรู้จักความหรือว่า
แม่น
ฉลาดหลักแหลมเนาะเบิ่ง บุคลิกน้องเพิ่นนี่เนาะ คือว่าสิโอเคอยู่
แม่นแม่น
เบิ่งถ้าน้องเพิ่นน้อยได้เรียนต่อเนาะสมมุติ อันนี้เรียนฮอดแต่ ป.ห้า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
ญ้อนความทุกข์ยากบ่อีหล่ะจั่งได้ออกตอนนั้นน่ะ
โดย บ่มีเงิน
อ
บ่มีเงิน
ื
โดย
ม
บ่บ่ได้มี
อืม
เงินค่าเรียนนี่ล่ะ
โอ
อืมโดย
แสน้นึงสองคนน่ะ
อืมเพราะว่าเราต้อง
แบบเสียค่าถอกค่าเทอมอันนี้บ่ล่ะ
แล้วเลยออกอ่ะ
โดย
ใช้แบบเงินหรือว่าค่าเทอมเนาะอีหล่ะ
โอ้
โดย
เพราะว่าถ้าเราไปเรียนก็ เราบ่มีเงินเนาะ
โดย
มันเป็นแบบนี้นะบ่ทายแบบคล้ายๆว่าน้องเพิ่นนี่ก็เอ่อครอบครัวก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้วเนาะล่ะ
แม่น
โดย
มันก็เลยยากเนาะ
อืม แม่นแล้วบัดนี้ก็ เอ่อ คันสิว่าแล้วก็ครอบครัวก็บ่พร้อมบ่เพรียงกันเนาะ
โดย
แม่นๆ
อืมก็เลยต้องได้ออกพอออกมาแล้วก็พากันไปตัดไม้อ่าเฮ็ดถ่านช่วยแม่บ่ลูก
โดย
อื
อืมโดยโดย
ม โดยแล้วมาพี่เจ้าได้เฮ็ดถ่านน่ะบ่หรือยัง
ยัง
อืมยัง
อ่ะคือยังบ่ได้ทันเฮ็ด
อ่ะ
อันนี้หลายไม่แต่
โดย
อื
หนึ่งข่าวหนึ่งหน้าไม่พวกคนงานกินนี่แหละ
ม โดยโดย
คือว่าแหละแบบว่าเพิ่นก็เพิ่งจะมาอยู่
แม่นๆก็
แล้วมื้อนี้คนงานบ่ได้มาบ่ลูก
มา
มาบ่
โดย จักหน่อยพู้นแหละ
โอ
คิดว่าเพิ่นก็มา
้ ช่วงบ่ายๆเนาะ
โดย โดย
อืม
โดย
ก็ช่วงนี้ก็อ่า เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ่ทาย
แม
อืม่
นๆ
เฮ็ดห้องน้ำให้น้องปูปลา ว่าแต่มีแต่เอิ้นน้องปูปลาน้องปูปลาผู้ใดน้องปูปลา ผู้ใดชื่อปูผู้ใดชื่อปลาบัดนี้
ชื่อทั้งหมดสอง
โอ้น้องเบิดสองผู้นั้นเด้ซะ
วาสนา
วาสนา
โอ้ปูปลาวาสนาโอ้
โดย
อ๋อ
โดย
น้องน้องปูปลา
โดย
น้องปูปลาเออปู
เอ็ดน้องดูปะ
ปูปลาชื่อน้องน่ะ
โดย
แม่น
โดยโอ้สมุก งามในชื่อเพิ่นปูปลา เอ้าแบบเพิ่นยึดเอาเบิดสองชื่อเลย
โอ้
น้องปูปลา
บ่เอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นบ่ตั้งใช้ชื่อน้องกุ้งไก่ไว้
<laughs> เนาะน้องกุ๊กไก่เอ้ยเพิ่นคน
ปูปลาต้องกุ้งไก่
เออหมดแล้วล่ะเออหมดเท่านั้นแห
อืม
<laughs> เอ้ายึดติดไว้เด้อ
ละ แม่
เออ
หยังก็น้อง
มาดานคือ
อืมเป็นอะไรคะเนี่ยล่ะบ่ล่ะ
มันน่าขึ้น
ไข้แหน่แล้วลงเฮือนพาไปโรงหมอ
โอ้
แบบถึงมากะเฮาแบบแต่ยังน้อยบางเทื่อกะเฮากินน้ำแบบนั้นมันก็เกี่ยวสมุกเว้ย
น้อยน้อยเราก็เคยเป็น
โอ
เคยเป็น
้
โดย
คล้ายๆว่าเจ้าเป็นมาตลอดเลยบ่ลูก
มันแบบเป็นปีสองปีสามปีมันจั่งเป็นเทื่อหนึ่งหั้นนะ
โอ
โดยมันเป็นไปได้ล่ะอาการ
้
มันเจ็บคอแล้วก็เมื่อย
อ๋อ
ไอ้ลักษณะแบบนี้ค่ะมันคล้ายๆเป็นแบบว่าเวลาเจ้ากินน้ำเย็นบ่ล่ะ
โดย
คันเจ้าน้ำกินน้ำเย็นนี่เจ้าขึ้นเลยแม่นบ่
มันเย็นบ่ มันก็น้อยหนักนะมันเป็นบางที่แหละ
โอ้
อืม
แบบมีมีแบบว่าเราต้องกินคาร่ำบ่ซั้นน่ะ
ถ้าตอนเราเป็นนำบ่
แม่นบ่แบบช่วงที่ว่าเจ้ายังบ่ทันได้เป็นต้องได้กินคาร่ำบ่
บ่
เพราะว่าย้านเป็นคือน้องมวยน่ะไอ้น้องก็เป็นบิดานคือกันเด้อ
อืม อืมเป็นคอ
โดย
และน้องบอกว่าอันน่ะกินน้ำเย็นหลายบ่ดีเดะล่ะอืม
โดย
คันว่าเจ้ากินน้ำเย็นแล้วแบบอาการมันสิกำเริบเลยเดะแล้วเจ้าสิเป็นไอเดะ
โดย
มันก็แบบ
อืมจะพยายามเด้อ
โดย
น้ำเย็นนะคันบ่นั่นก็หลีกเลี่ยงคันกินก็โดนๆกินเทื่อกับพวกน้ำหวานพวกน้ำอัดลมนะจะอย่ากินเรื่อยได้เด้อ
โดย โดย
มันพิษกับอ่าตัวที่ไอ้เจ้าเป็นนั่นล่ะ
โดย
บิดานบ่หรืออิหยังบิดานบิดานแม่นบ่
โดย
อ่าคออันนั้นแหละอืม
คออักเสบ
เออ
อืมครับ
แม่นเจ้าพยายาม
สมมุติยังบ่จักชื่อของเพิ่น
<laughs> เอ้า
โดยเนาะ
เนาะเออก็
บ่เคยเป็นแล้วบ่รู้
เนาะอีหล่ะโอ้
โดย ทางน้องจักได้สมุกไปเบิ่งเนาะ
น้องยังบ่ ก็จักละเนาะ
แต่ตอนเรียนคือสิเรียนเก่งทางน้อง
ได้ที่เท่าใดล่ะ
ได้ที่หยังเนาะตอนเรียนนี่
หนึ่ง
โอ้
บ่เบิ่งๆก็รู้สสมุกไปเบิ่งน้องเพิ่นคือสิหัวหัวแหลมมือ
อืม
ปีหนึ่งเราได้สามห้องพู้นใด
ไวนะ
อ๋อที่หนึ่งเลยบ่ล่ะ
โดย
ป๊าโธ่เก่ง
ลีได้
อืม
เด้นี่
ล่ะเอ้ยเก่งเลยได้ล่ะเอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ห้อง ป. สอง อยู่บ้านย่า พอดีนายครูบ้านย่าเว้าว่าเสังขึ้นห้อง
เก่งเก่งเลยได้ห่ะ
ป. ห้า เลยว่ะ
อื
ตอนนั้นเราตอนเราสิบปีส่ำน้อง
ม อืม
ฉลาด
อืม
แบบข้ามห้องเลยบ่ลูก
โดย
โอ้ตอนนั้น
เพิ่นเอาเพิ่นเอาคำห้องเลย
โดย
อืมแบบเก่งเลยเนาะสมุก
อืม ตอนนั้นหาจะอยู่ห้องปใดล่ะแล้วเพิ่นเอาข้ามห้อง
ป. สอง ตอนเราสิบปีโดย
ปสองขึ้นปห้าเลย ป๊า
แล้วก็พอดีย้ายไปเข้าอยู่ขวายดำคำซันทางพี้
อ
บ่ทำคำสั้นอยู่พุ
ืม
โดย
ทางรักษาแม่นบ่
อืม
โดยนะ
โดย
เอ้าเป็นหยังคือไปเข้าอีพุ่น
บ่ไปซื้อดินอยู่พุ่นละเอื้อยอยู่บ่ได้แล้วมาอึดอัดเลยเอื้อยมากพี่
แม่อยู่บ่ได้เลาเลาบ่อยากอยู่
อื
เขาชื่อเอื้อยแหล่เนี่ยต้น
ม ก็เลยเอ่อต้องได้ย้ายมาอยู่สวรรค์บ่ลูก
โดย
โดย
อืม
อ๋อหรือว่า อยู่ทางพุ่นน่ะบ่เคยอยู่ใช่บ่เนาะ
บ่
โดย
อืม
บ้านนอกนี่รอแบบมันหกหามนั่นล่ะ
เราบ่มัก
แนวอยู่แนวแนวกินกับบสวัสดิ์เสวยคือแบบนี้
อืม
อ
แบบเราแบืบอยู่บ่ได้บ่ซั่นซะ
ม
โดยอึดอัด
โดย
อืมๆ
ได้ล่ะ
อืมโดยคำเคยอยู่พี่อะเราเคยอยู่เนาะ
โดย
โดย
น้องเคยอยู่ทางเขตนี้เนาะ
อยู่ได้ใกล้ๆ
โดย
โดยแต่ให้หน้าตาให้หน้าตะกร้าบ่มีเนาะเนาะ
อืม
โดย
มีแต่
อันนี้ยามให้ยามหน้ากับหารับจ้างได้ล่ะ
ดิน โดยโดย
หาดำหน้ารับจ้างกิน
อืมทางน้องก็เป็นบ่ลำนา
โอ้เอื้อยเนี่ยแหละเป็นผู้ป้ากับมันก็
เป็น
อืม
คือกันมันมันก็เป็นคือกัน
โอ้ก็ค่อยเรียนไปแหน่เนาะโดย
อืม
ลกลกกะก็เป็น
เคยเคยไปรับจ้างดำนารับจ้างอยู่บ่ลูก
ตอนเราเข้าโรงเรียนอยู่บ้านย่า เรารับจ้างดำนาอยู่
อืมแล้วช่วงที่เจ้ามาอยู่สวรรค์นี่ลูก
บ่ บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
แต่ก่อนน้องอยู่ไสก็แต่ก่อนน่ะ
โดย อยู่บ้านย่าทางพู้นทางที่สะมวก
เทศมั่ว
โอ้เสเสตะหมวกพุ
โดย
โอ
อื้ มถือว่าไกลเดะซะเนาะนี่
โดย
แม่น
อืม
ย้ายไปได้เลยบ่อีหล่ะ
บ่ เราเข้าโรงเรียนอยู่พู้นเดะ
อ๋ออ้าวแต่ก่อนแล้วเป็นแนวใดคือได้ไปอยู่พุ่นน่ะลูก
เอ้า ย่าเว้าว่ามาเข้าอยู่พี้มันบ่ได้เสียค่าโรงเรียนมันเสียถูก
อ๋อตอนที่ว่าแม่กับพ่อยังบ่ทันเลิกกันแม่นนี่บ่
เลิกแล้ว
เลิกอ๋อเลิกแล้วหากให้เจ้าไปอยู่พุ่น
โดย โดย
อืมแล้วเจ้าไปอยู่พุ่นได้จักปีซะลูก
อืม
ปีหนึ่งบ่ สองปี
สองปีอืม
ปีหนึ่ง
โดยเราได้ สอง เราจะขึ้นห้อง ป. สอง
เออ
ปีกันยังแปด
เออ แม่นเนาะ
อืมโดย
อืม
บ่แม่นว่าหญ้าแท้นะนางแบบว่า แบบว่าเชื้อสายกระเจ้าน่ะ
อืมแบบพี่น้อง
อ๋อ
บ่ได้แม่นเชื้อ
บ่อีหล่ะ
โดย
เป็นเป็นยาคิงนะยาคิงเขาเขาตายมาแล้ว
อ
แบบพี่
เชื้
ืม
น้อง
อสายละเด่นกระเจ้าน่ะ
โดยแบบพี่น้องกันเนาะ
อืมๆๆพี่น้องกันพี่
โดยโดย
โดย
น้องกัน
โดย
นั่นแหละล่ะ
อืม
อืม
โดย
ก็เลยเอื้อยเพิ่นก็ได้มาอยู่พี่แต่โดนน่ะบ่
โดยไปเอาลูกขึ้นมาเลยลงมาอยู่สวรรค์คืน
โอ
อืม้
ยากเนาะแบบว่า ให้บ่จักไปนำยาให้บ่จักสิให้
อืม มาแต่เสียงนะบัดนี้
หายถ่ายซอยบ่
<laughs> คนอยู่ใน
โดยผู้
จักสิลกกา
คนอยู่ในผู้เนาะเอ
มา มาแต่เสียง้
ยเนาะ
มา
อา
เอื้อยเพิ่น
นั่งพี่แม่แม่
เออ
เดี๋ยวบ่
เอื้อยเพิ่น
นั่นเลย
มาพี่
<laughs>
วินหัวได้ล่ะวินหัวนี่หนึ่ง
ได้ยินได้เสียงเนาะ โอ
เออ้เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นบ่
ถ่ายนอก
ละ
สำ
อืม
ขอมีดอะไรนะ
อืม
แต่เช้านะเอื้อลูกแต่เช้า
ออกมาพี่
อ
นะคือ
ทาง
ืม
จะเป็นยังมาอยู่ใหญ่ใหม่ก็
เพิ่นเจ็บหัวทางเอื้อยเพิ่นเพิ่นเจ็บหัวเนาะโดย
อืม มื้อนี้ยังบ่มีไผเข้ามาหาบ่ลูก
บ่อยากสบายได้นะ
ยัง
อ
แบบมาอยู่ใหม่ก็จะมันเป็นยังมันเปลี่ยนนั่นเด้
ืม โดย
อืม
เวลากลางค่ำกลางคืนมาแบบว่าเจ้ายังบ่คุ้นเคยสถานที่เจ้าเป็นแบบอ่าย้านอยู่บ่
บ่
โอ้ย่านได้ลูกกันนอนสามคน
ชินแล้วแม่นบ่
โดยเราชินแล้วเพราะเรามาอยู่ได้สามสี่ปี
ได้นะ
โอ้มาแรกๆเด้ซะลูก
ย้านอยู่
ย้าน <laughs>
โอ้ตอนนี้ก็ไข้แหละเนาะมีกระต่อมกระแต้มมันก็
เพราะว่ามันอ่า
ไข้โอเค
มันบ่แม่นถิ่นเราเนาะแล้วก็หนึ่ง
แม่น
โดย
มาก็มันอ่าอยู่รอบๆมันก็มีแต่ป่าแล้วมันก็ใกล้เรือนคนอยู่แต่ว่าทางข้างอ่าทางหลังของบ้านเนาะก็มี
แม่น
โดย
ป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็คล้ายๆว่าดินดอนตอนหญ้าเพิ่นก็ซื้อจองหมดแล้วจักนำมื้อนี้บ่อีหล่ะ
โดย มีเจ้าของหมดแล้ว
เนาะ อื
โดย
ม
มีแต่ปลูกต้นไม้ได้อีหล่ะเด้อปลูกกกมะม่วงหมากลำไยปลูกสิแคมรั้ว
อืม
โดย
อืม
บ่แล้วมันสิมีร่มจั่งคัก
โดย อ่ะโอเคซะบัดนี้เนาะเอื้อยก็สิได้กลับป่าเลยล่ะเด้อมามื้อนี้ก็บ่มีหยังพาอ้ายถาพามาอันมาเบิ่งเจ้า
โดย โดย
โดย
เอื้อยว่า
ทางบ่ท่าก็บ่เห็นทางน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะบ่เคยมาหาน้องจักเทื่อ
เรา แม่นมื้อนั้นเอื้อยมาผู้เดียวเลย แม่นเอื้อยก็
ก็มาเป็นครั้งแรก
เอ่อเอื้อยก็เลยบอกว่าน้องปูปลาเราเป็นตาแพงได้ว่ะอืมก็เลยพาเพิ่นมาเบิ่งเนาะมีแต่มื้อหน้าพาใหม่เลยสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
แม่
โดย
โดยอ้าวสำบายด
เอาสำบายดีล่ะโ
สบายดีสีบาย
โดย
ดย
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมุกดาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องปูปลาวาสนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วเอ้ยเพิ่นเด้อ รู้จักชื่อ บ่าวผาอยู่บ่
เอาสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี